สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พบักันอีกแล้วนะคะ
บ
ช่องคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้ก็จะมาถ่ายทำในเรื่องของการกินข้าวเที่ยงด้วยค่ะพี่น้อง กินข้าวเที่ยง อยู่หลังบ้านค่ะ เอามาถ่ายคุณแม่ด้วยคุณแม่ขาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาสวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่คมพันธ์อุ้ยรักนะจุ๊บจุ๊บแม่เขาก็จะกินข้าวแยกออกมากินต่างหากค่ะ
มาแม่
เป็นส่วนตัวค่ะ
สมกอ
ค่ะ โอเคค่ะ แม่ขา
กินจะกอบ
ใช่ค่ะ แม่น่ารักจังเลยอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บน่ารักน่ารักคุณแม่คมพันธ์ อะดึกก็ด้วย <laughs> น่ารักเลย คุณพ่อไปโรงพยาบาลเดี๋ยวคุณครูพันธ์จะไปรับเนี่ยค่ะ ยังทานข้าวไม่อิ่มหรอกมั้งเดี๋ยวจะรีบไปรับคุณพ่อ คุณหมอโทรมาแล้วค่ะ
ไฟดับ ไฟดับแล้ว
โอเคค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะตำส้มก็คือเก้าแล้วค่ะเนี่ยฝีมือครูพันธ์
คุณหมอบอกไปห้ามปกติเลยนะ
จ้าเดี๋ยวจะไปรับนี่แหละแม่จ๋า ตำส้มฝีมือครูพันธ์ด้วยค่ะแซ่บแซ่บอร่อยไหมคะครูฤทธิ์
อร่อยครับ
อร่อยครับครูแพทย์อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ไม่ต้องชิมค่ะ สูตรครูพันธ์ไม่ต้องชิม แซ่บเพราะว่าครูพันธ์กะพอดีเลยค่ะ กะประมาณ มะละกอกะเรียบร้อยทุกอย่าง คือ ไทย FC เบิ้งแล้วเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวครูพันธ์ที่ให้ครูฤทธิ์ไปรับคุณพ่อ ที่โรงพยาบาล ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับภูมิพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาส้มมะกอ เอาจ้ำอีกคน คุมพันกับไทยคลิปไปนำคุยไปนำด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย แซ่บหลายเนี่ย ป๊ด แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บว่ะ นี่พี่น้องบักอึกได้เนี่ยบักอึกกินได้เนี่ย
ต้นอยู่หลังบ้าน
มา คุยพร้อมกันเฮาปะเนี่ย นี่ค่ะ หยุ่มใหญ่ๆรถพี่น้องมันค่อยแซ่บอ่ะ เจ้า อร่อยไหมคะ ทั้งเหี้ยแตกเหี้ยแตนกับพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อากาศก็ร้อน ร้อนอะไร คุณแพทย์เอาน้ำให้คุณแม่
จกน้ำนั้น
โอ้เผ็ดอะไร เผ็ดแต่แซ่บแต่จับจวดจวดจ้าดเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ภูมิพันธ์ก็ จวดจัดจวดจัดเผ็ด เผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บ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  แซ่บหลายเพีย มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ส้มตำยามเที่ยงค่ะพี่น้อง ส้มตำ เวลาเที่ยง คุเรศคุเรศอร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยค่ะ
ครับ
แซ่บเนาะ คุณแม่ก็กินได้แต่คุณแม่ก็เผ็ด ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูแพทย์ขาสวัสดีค่ะนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแซ่บๆค่ะ แซ่บๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ